เอาละค่ะหลังจากที่ได้แนะนำ Metal Sheet ลอนอเนกประสงค์นะคะ สีต่างๆ รวมถึงการใช้งานที่หลากหลายมากๆนะคะ ในวันนี้เหมียวจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งกันบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันใน EP นี้กันเลยนะคะ ตอนนี้เรามีตัวช่วยวางอยู่ด้านหน้าแล้วนะ ตอนนี้ZENSTEEL มี product ดีๆมาแนะนำกันค่ะ อันนี้นะคะคือโครงจำลองนะคะที่ทางทีมงานเนี่ยเขาได้ทำมาให้เหมียวนะคะ ซึ่งเขาทำมาเนี่ยโครงตัวนี้เนี่ยมีความสูงอยู่ที่1.20 เมตรแล้วก็มีความกว้าง1.20 เมตรด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นสีพิเศษของเราทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยจะดูออกเป็นสีน้ำเงิน เป็นลายน้ำเงินหินอ่อนนะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นสีสนิมค่ะแต่เนี่ยไม่ใช่เหล็กที่ขึ้นสนิม แต่เป็นการทำลวดลายให้คล้ายกับว่าเป็นสนิมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นลายไม้สีโอ๊กเบจนะคะ แล้วก็เป็นลายไม้สีเสียดช่อนะคะ ลายไม้เสียดช่อ ต่อมาก็จะเป็นลายไม้สักทองค่ะ แล้วก็ไม้วอลนัทตามมาด้วยลายไม้มะค่านะคะ แล้วก็ไม้เรดโอ๊กนะคะ ทั้ง 8 สี 8 ลายนี้นะคะ เป็นลายพิเศษที่ZENSTEELนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าหัวตัดทั้งหมดเลย จะเป็นแบบลายเรียบปกตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกแบบหนึ่งที่ทำได้ก็คือเราจะมีในส่วนของหัวมนก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูอีกด้านกันค่ะ และด้านนี้นะคะจะเป็นในส่วนของลอนอเนกประสงค์ที่เราได้ทำให้เขามีปลายมนนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าที่ request เข้ามากันเยอะๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถทำปลายมนได้ทุกสีเลยนะคะ โดยที่ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรูปแบบที่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยปลายมนเนี่ยสามารถทำเป็นพวกรั้วได้นะคะ เป็นประตูได้นะคะ เป็นเหมือนกับฉากเพื่อป้องกันไม่ให้มีการปีนข้ามได้อย่างนี้นะคะ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้ด้วยนะคะ ซึ่งการติดตั้งทั้ง2แบบนี้นะคะ สามารถทำได้ง่าย ๆ มากค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ในเรื่องของวิธีการติดตั้งที่เราได้ทำไว้ให้เป็นตัวอย่างมีคลิปให้ชมกันด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือเริ่มจากการวัดพื้นที่ที่ต้องการใช้งานก่อนเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้คำนวณจากลักษณะการติดตั้งค่ะ โดย Metal Sheet ลอนอเนกประสงค์นะคะ จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ เราจะติดให้ชิดกันหรือจะห่างกันก็ได้นะคะ ลองคำนวณกันได้เลยค่ะ ในส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ติดตั้งนะคะ มีสว่าน มีตลับเมตรนะคะสำหรับวัดระยะนะคะ และแน่นอนค่ะ มีสกรู ซึ่งสกรูก็แนะนำกันไปแล้วนะคะว่าเรามีแบบหัวสีและแบบหัวธรรมดาให้ รองรับไว้สำหรับทุกๆความต้องการเลยละค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถติดตั้งโดยนำเมทัลชีตนะคะ มาวางเรียงตามตำแหน่งที่ต้องการนะคะ จากนั้นนะคะใช้สว่านแล้วก็สกรูค่ะ เจาะยึดเข้ากับโครงนะคะ หรือพื้นที่ที่ต้องการติดตั้งได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมการติดตั้งกันไปแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สามารถทำได้ด้วยตนเองจริงๆค่ะเมย์ก็ลองทำแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบที่จะทำรูปแบบไหน หรือว่ามีพื้นที่อย่างไรไม่สามารถที่จะคำนวณได้อยากขอคำปรึกษาสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยและรับคำปรึกษาได้นะคะว่ามีพื้นที่ขนาดเท่านี้ อยากจะทำแบบนี้ อยากจะเพิ่มความรู้สึกแบบนี้ลงไปในชิ้นงานของเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ